สวัสดีค่ะอาจารย์จะพาวาดหน้าตัวการ์ตูนแล้วก็ดวงตาแบบง่ายๆนะคะ โดยใช้ Illustrator นะคะนี่ขอเป็นแบบไว้ตัวนี้นะคะ อันดับแรกเราจะใช้ทรงเรขาคณิตนะคะ ให้เราเลือกตัววงกลมตัวนี้นะเนี่ยทรงเรขาคณิตเราวาดวงกลมมาหนึ่งก้อนก่อนนะคะ ดวงตาขอพื้นสีขาวนะคะ ทีนี้อาจจะมองไม่เห็นขอบขอใส่ขอบโดยเลือกสี่เหลี่ยมตัวเนี่ยเป็นขอบนะคะ สี่เหลี่ยมมันจะมีด้านบนกับด้านล่างใช่ไหมด้านล่างคือขอบ ด้านบนก็คือพื้น background มัน เดี๋ยวขอซูมหน่อยมองไม่เห็นตัวมีตาก้อนหนึ่งใช่ไหม แล้วอาจารย์จะกด alternate ค้างไว้ ก็คือเลือกวงกลม มันจะ copy วงกลมมาอีกก้อนหนึ่งนะคะ เป็น layer ข้างใน แล้วก็ alternate ค้างเป็นอีกวงกลมหนึ่ง แล้วก็ทำเป็น3 layer แล้วก็ใส่เล่นโทนสีคนละโทน โอเคไหม ข้างนอกสีขาว ข้างในก็อาจจะเป็นขอบเลือกที่ swatch สีเทาเข้ม ส่วนข้างในเป็นสีดำล้วน เห็นไหม ก็จะได้ layer ของตาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราจะเล่นแสงให้มันโดยการใส่ทำเป็นเงาอ่ะ ขอเลือกสีขาวแล้วก็ปิดขอบนะอาจารย์จะทำดวงตา layer ข้างใน ตึ้งๆ แบบกระทบแสงนะคะ แล้วก็อาจจะมีกระทบแสงเล็กๆ เดี๋ยวลูกศรสีดำเป็นการเคลื่อนย้ายนะคะ เราโอเคไหม เราก็จัดเอานะคะ จนกว่าเราจะพอใจนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ แล้วก็ขอบอาจจะมาตัดออกตอนนี้ก็ได้นะคะ ปิดขอบ เห็นไหมคะ แล้วก็พอเราโอเคแล้วจัดเรียงคิดว่าโอเคยัง ถ้าโอเคแล้ว แล้วก็เอาเมาส์ครอบคลุมมันนะคะ ให้มันก้อนเนี้ยมันเลือกทั้งก้อน แล้วตัวเองก็กดคลิกขวาเป็นกรุ๊ปให้มันเป็นกรุ๊ปก้อนเดียวกัน เห็นไหม เป็นกรุ๊ปก้อนเดียวกันนะคะ ทีนี้มันมองไม่เห็นเดี๋ยวขอเอา background มาวางก่อน เป็นก้อนก้อนนี้แล้ว ทีนี้การทำตาขวาใช่ไหม อันนี้เป็นตาข้างหนึ่งใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากให้มันมีตาอีกก้อน เราไม่ต้องวาดใหม่ เรากด copy มันก็จะยังเป็นทางเดียวใช่ไหม เราต้องทำการคลิกขวานะคะ transform นะคะ แล้วก็ reflect อย่าเพิ่งกดโอเคนะ ให้มากดตัว copy นะคะ vertical 90 องศา ย้ายข้าง เห็นไหมมันจะได้อีกก้อนหนึ่งดึงออกมา คุณจะได้ตาที่มีลักษณะตรงข้ามกันนะ แล้วคุณก็หา background ที่เป็นใบหน้า มาวางนะคะเดี๋ยวขอขยับ ถ้าอยู่ตรงเนี้ยก็จะเห็นเห็นไหม มันจะดูเห็นดวงตามากขึ้น ทีนี้ทำใบหน้าทำยังไง ก็ทรงเรขาคณิตเหมือนเดิมนะคะ ครอบคลุมมาเป็นวงกลมปึ้ง เสร็จแล้วคุณมาเลือกตัวนี้ลูกศรสีขาว ลูกศรสีขาวจะมีจุด angle ขึ้นมาเห็นไหมจุด angle คุณก็สามารถดัดทรงมันได้นะคะ ดัดทรงใบหน้า อยากได้ใบหน้าแบบไหนเรียว หรือยังไง เต็งก็ดึงเอานะคะ ใบหน้า <laughs> อาจารย์ดัดผิด ทีนี้ถ้าเกิดจุด angle มันน้อย มันมีแค่ 4.1234 ใช่ไหม คุณก็สามารถเอา pen tool นะคะ ปากกา มาจิ้มจุด angle เพิ่มขึ้นนะคะ จิ้มจุด angle เพิ่มขึ้น พอจุด angle เพิ่มขึ้นดียังไง ก็คือคุณสามารถที่จะดัดทรงมันได้เห็นไหม พอให้มันมีแก้มหน่อย แก้มตุ้ยนุ้ยหน่อย พอจะมีแก้มนะคะ คุณก็จะได้เค้าโครงใบหน้ามาแล้วนะคะ เสร็จแล้วตัวเองก็เอาดวงตามาใส่ ดวงตามาวางนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันวางไว้ข้างหลังก็ arrange bring to front นะคะ bring to front ก็จะได้ดวงตาถ้าเกิดมันใหญ่ไป ถ้าเลือกสองอันอาจารย์กด shift นะ กด shift แล้วก็ย่อ จะได้ไปพร้อมๆกัน ตาที่หนึ่งดวงตาที่สองนะคะตัวสีผิวนะ ตัวสีผิว ตัวเองมาเลือกที่ swatch ใช่ไหม มันจะมีตัวเนี้ยลูกศรข้างล่าง มันจะให้เลือกหลายๆธีมอาจารย์เลือก skin tone นะคะ มันก็จะขึ้นแบบพื้นผิวอะผิวสีแบบไหน นี่เห็นไหมก็จะขาวหรือจะแบบออกคล้ำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเต็งก็ไปวาดปากมาใส่เพิ่มวาดปาก สมมุติอาจารย์จะทำวงกลมใช่ไหมวงกลม มาปากส้มไปก่อนอาจารย์อยากได้ครึ่งวงกลมเป็นปากอาจารย์เอาวงกลมมาวาดแล้วอาจารย์ก็ จิ้มจุดอันเก่าข้างบนแล้วกด delete ได้ครึ่งวงกลมแล้ว ได้ปากละสามารถมาวางได้เห็นไหม แล้วก็อาจจะใช้ pen tool จิ้มให้มันมาประกบกันกับมุมนี้ จะได้ปากตัวเองก็ต้องไปดัดเอาอีกนะ อาจารย์ดัดไม่สวย ต้องไปดัดเอาอ่ะมีปากอาจารย์อยากจะใส่ลิ้นปากใช่ไหมอาจารย์จะวาดวงกลมอีกอันนึง ทำเป็นอีกสีหนึ่งสีอ่อนลง แล้วก็วางทับปากตัวนี้มันเหมือนจะมีลิ้นนิดนึง วางทับกันเสร็จแล้วอาจารย์ขอใช้เครื่องมือครอบมันทั้งสองส่วนจะใช้วิธีการตัด ตามเส้นที่มันทับกันนะคะโดยครอบมันนะคะ เสร็จแล้วกด Windows Pathfinder นะ Windows Pathfinder ตัวนี้ปึ้ง ตัวนี้มันจะมี Merge มีรวมกับ Divide ให้เลือก Divide Divide คือเป็นการตัดแยกชิ้นส่วนนะคะพอตัดแยกชิ้นส่วนมันยังกรุ๊ปกันอยู่เต็งต้องไป ungroup มันนะคะหรือ double click เข้าไปจนให้มันเข้าไปใน layer ของมันแล้วกด delete นะคะแล้วก็ double click ขอบนอก ให้มันอยู่ layer ข้างนอกแล้วก็มาวาง อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ พอได้ไหม เราไปใส่จมูกใส่ผมให้มันก็จะดูน่ารักขึ้นแล้วนะคะเนี่ยเป็นพื้นฐานของการวาดใบหน้า ก็ใส่เทคใส่ข้อความคุณก็จะได้การ์ตูนมาแล้วหนึ่งตัวนะคะ วิธีการเซฟก็ไฟล์ Export Save for Web ตัวนี้นะคะแล้วก็เลือก Transparency เปลี่ยนจาก GIF เป็น PNG 24 นะแล้วก็กด Save เลยนะคะก็จะได้ตัวนั้นของคุณออกมา